สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่ เรื่องร้อนทางการเมืองตอนนี้เลยนะคะ ก็คือการสอบสวนของ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ที่กำลังดูคดีที่เอ่ออาจจะมีการฮั้วกัน จัดตั้งกันในการเลือกสวครั้งล่าสุด เห็นว่า DSI กำลังไล่เช็คพยานเป็นพันคนเลยนะคะ ตั้ง พันสองร้อย คนใน สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นสเกลการสอบสวนที่ใหญ่มากเลยนะครับ พันสองร้อย คน สี่สิบห้า จังหวัดนี่ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ทีนี้วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกข้อมูลเรื่องนี้กันดูจากหลาย ๆ แหล่งที่เราพอจะหาได้นะคะ ทั้งจากข่าวจากบทวิเคราะห์หรือความเห็นต่างๆ ลองเอามายำรวมกันดูว่า เอ๊ะตกลงข้อกล่าวหามันคืออะไรกันแน่ แล้ว DSI เขากำลังทำอะไรอยู่ ไปถึงไหนแล้ว แล้วมันมีอะไรยากๆท้าทายเขาบ้าง และทำไมเรื่องนี้มันถึงเออสำคัญจนเราต้องตามติดนะคะ
ครับผมก็น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
ข้อมูลที่เราดูกันก็มาจากหลายทางเลยนะคะ มีทั้งฝั่งแรงงานของ DSI เอง ตามที่ข่าวออกมา แล้วก็มุมมองนักกฎหมาย นักวิเคราะห์การเมือง ที่พยายามจะโยงภาพต่างๆ เข้าด้วยกัน เราก็จะพยายามเล่าให้ฟังแบบรอบๆ ด้านที่สุดเท่าที่ข้อมูลมันมีมานะคะ
ครับ ดีเลยครับ
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวประเด็นหลักๆที่ DSI เขากำลังพุ่งเป้าไปสืบเนี่ย ก็คือเรื่องที่ว่าอาจจะมีการจัดตั้งคนรอให้มาลงสมัครสวนะคะ แต่ไม่ได้ลงสมัครเพื่ออยากจะเป็นเองนะ
อือฮึ
แต่ลงเพื่อเป็นเหมือนเออฐานเสียงหรือเป็นตัวโหวตให้กับคนที่เขาล็อกเป้าหมายไว้แล้ว บางสื่อใช้คำแรงเหมือนกันนะคะ เรียกว่า voter พลีชีพเลย
ครับ คำว่า voter พลีชีพเนี่ยมันสะท้อนภาพได้ชัดเจนเหมือนกันนะ คือส่งคนเข้ามาเหมือนสละชีพตัวเองทางการเมือง เพื่อโหวตให้คนอื่นตามสั่ง ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เขากล่าวหากันเนี่ย มันก็กระทบเอ่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการเลือกสวเต็มๆเลยนะครับ
กระทบยังไงคะ
ก็คือมันทำให้การแข่งขันมันไม่แฟร์ไงครับ คนที่เขาตั้งใจลงสมัครจริง ๆ ทำตามกติกาก็เสียเปรียบคนที่เอ่อมีการจัดตั้งแบบนี้เข้ามา แล้วผลที่ออกมามันก็อาจจะไม่ใช่เสียงจริง ๆ ของคนที่อยากจะเป็นสวหรือคนที่เหมาะสมจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการที่ DSI ต้องสอบพยานเยอะขนาดนี้ตั้ง พันสองร้อย คนใน สี่สิบห้า จังหวัด มันบอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองของ DSI ต่อเรื่องนี้คะ
ผมว่ามันบอกว่า DSI เขาคงไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆ หรือเกิดขึ้นแค่จุดเดียวนะครับ แต่น่าจะสงสัยว่ามันอาจจะเป็นขบวนการใหญ่ มีการวางแผน มีการเชื่อมโยงกันในหลายพื้นที่ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อหาหลักๆ ที่ DSI ตั้งธงเอาไว้ คือข้อหาอั้งยี่นะครับ
อังยี่
ครับ คือการรวมตัวกันเป็นองค์กรอาชญากรรม เพื่อทำผิดกฎหมาย แล้วก็อาจจะมีข้อหาฟอกเงินพ่วงมาด้วย ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีการให้เงินหรือรับเงินกัน เพื่อจูงใจให้ไปโหวตแบบนั้นจริง
โห ข้อหาหนักเลยนะคะ แล้วตอนนี้การทำงานของ DSI คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ เห็นข่าวบอกว่าเหมือนจะเจอปัญหาเยอะเหมือนกัน
ๆ ใช่ครับ ตามข่าวที่ออกมาคือ DSI เขาออกหมายเรียกพยานชุดแรกไปแล้ว เจ็ดสิบสอง คน
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อคนที่มาให้ปากคำจริง ๆ มีแค่ สิบแปด คนเองครับ
โห น้อยมาก จาก เจ็ดสิบสอง มาแค่ สิบแปด
ครับ น้อยมากจริง ๆ ก็เลยทำให้ DSI ต้องออกหมายเรียกเพิ่มอีกชุดใหญ่เกือบ ห้าร้อย คน แล้วก็ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะว่าจะต้องสอบสวนให้ครบ หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ย ภายในเดือนกันยายนปี หกแปด นู่นเลย
กันยา หกแปด เลยเหรอคะ นานเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ก็คงเพราะจำนวนพยานมันเยอะมาก แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความร่วมมือด้วย
ไอเรื่องความไม่ร่วมมือของพยานนี่แหละค่ะ มันส่งผลยังไงบ้างคะ มีตัวอย่างชัดๆไหมคะ
มีครับ มีกรณีที่น่าสนใจที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เอ่อมีข่าวว่า DSI เรียกพยานไป ยี่สิบสี่ คน แต่ว่ารอบแรกเนี่ยไม่มีใครมาเลยสักคน
จริงเหรอคะ ยี่สิบสี่ ไม่มาเลย
ครับตามข่าวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเลยว่า DSI กำลังเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่ คือพยานไม่ให้ความร่วมมือ มันก็ทำให้การเก็บข้อมูลมันช้าลงยากขึ้น
แล้ว DSI จะทำยังไงต่อล่ะคะ ถ้าเรียกแล้วไม่มาจะปล่อยไปเฉยๆหรือเปล่า
ก็คงไม่ปล่อยนะครับ DSI ก็ออกมาบอกแล้วว่า ถ้าใครได้รับหมายเรียกแล้ว เพิกเฉย ไม่มีเหตุผลอันควรเนี่ย ก็อาจจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย คือไปแจ้งความก็หาขัดหมายเรียก ซึ่งก็มีโทษอาญาอยู่ เป็นการกดดันไกลๆ ให้ต้องเข้ามาให้ข้อมูลนั่นแหละครับ
อ๋อ ก็คือใช้กฎหมายบังคับไป
ใช่ครับ แต่มันก็เพิ่มงานให้ DSI กับตำรวจท้องที่อีกนะ
อืม แต่ท่ามกลางคนที่ยังเงียบๆ หรือยังไม่มาให้การเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
มีครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือมีรายงานข่าวออกมาว่า ถึงแม้ส่วนใหญ่จะไม่มา หรือมาแล้วปฏิเสธ แต่ว่ามีพยานปากสำคัญอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ ที่ให้การยอมรับสารภาพออกมาแล้ว
สารภาพว่าอะไรคะ
สารภาพว่าได้รับเงินจริง ๆ เพื่อให้มาลงสมัครสว แล้วก็เข้าไปทำหน้าที่เป็น voter พลีชีพอย่างที่ว่า คือไปโหวตให้คนอื่นตามที่ตกลงกันไว้
โห มีคนยอมรับแล้วเหรอคะ คนเดียวจากตั้ง พันสองร้อย คน มันอาจจะฟังดูน้อยนิด แต่ในทางคดีนี่ถือว่าสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ สำคัญอย่างยิ่งเลย คำสารภาพนี้ถึงแม้จะมาจากคนเดียว แต่มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกเลยนะ ที่ช่วยยืนยันว่าไอ้ข้อกล่าวหาเรื่องจัดตั้งจ่ายเงินเนี่ย มันอาจจะมีมูลจริง ๆ มันเหมือนเป็นรอยร้าวแรกของกำแพงการปฏิเสธทั้งหมดนะครับ แล้ว DSI ก็อาจจะใช้คำสารภาพนี้แหละ เป็นกุญแจสำคัญในการขยายผลต่อไปได้
ขยายผลไปหาคนอื่น
ครับ อาจจะสาวไปถึงคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือตามเส้นทางการเงินต่อไปได้ ถึงแม้คนอื่น ๆ จะยังยืนกรานปฏิเสธอยู่ก็ตาม
โอเคค่ะ น่าสนใจมาก งั้นเราลองมาปะติดปะต่อภาพกันดูไหมคะ จากที่สื่อหลาย ๆ เจ้าเขาพยายามจะฉายภาพโมเดลการจัดตั้งที่ว่านี้ อย่างเช่นที่ Nation ที วี หรือซนทิศทอล์กเขาพูดถึงกัน ว่าถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยมันจะซับซ้อนแค่ไหน มันทำงานยังไง
ครับ จากข้อมูลที่สื่อต่างๆ เขาอ้างถึงกันเนี่ย โมเดลนี้มันดูเหมือนจะมีการวางแผนค่อนข้างเป็นระบบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การเลือกพื้นที่ก่อนเลย มักจะเลือกจังหวัดที่ไม่ใหญ่มากนัก การแข่งขันไม่สูง แล้วก็อาจจะเป็นฐานเสียงเดิมที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว
เพื่อให้คุมง่ายขึ้น
ประมาณนั้นครับ แล้วจากนั้นก็จะมีการคัดเลือกตัวเป้าหมายไว้ล่วงหน้าเลย คือคนที่อยากจะให้ได้เป็นสวจริง ๆ นะครับ ล็อกเป้าไว้เลย
แล้วขั้นตอนสำคัญก็คือการหาคนมาเป็น voter พลีชีพที่ว่านี่
ใช่ครับ คือต้องระดมคนมาลงสมัครให้ครบทุกกลุ่มอาชีพ แล้วก็ต้องกระจายไปทุกอำเภอในจังหวัดเป้าหมายด้วย เพื่อให้มีคะแนนเสียงในมือตัวเองให้มากพอ ที่จะคุมผลการเลือกได้ในแต่ละระดับ ตั้งแต่ระดับอำเภอ ไปจังหวัด แล้วก็ไประดับประเทศ โดยเฉพาะตอนเลือกไขว้กลุ่มนะครับ ที่คะแนนจากกลุ่มอื่นมันสำคัญมาก
อ๋อ เข้าใจละ แล้วเรื่องเงินล่ะคะ เห็นพูดถึงตัวเลขกันเยอะมาก มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
ครับ ตัวเลขที่สื่อเขาอ้างๆกันมานี่ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะ มีการพูดถึงค่าใช้จ่ายหลายอย่างเลย ทั้งค่าสมัคร ค่าเดินทาง แล้วก็อาจจะมีที่เรียกว่าค่าป่วยการ หรือค่าตอบแทนให้ด้วย ถ้าเกิดว่าสุดท้ายไม่ได้ถูกเลือกเข้าไป
แล้วตัวเลขมันประมาณเท่าไหร่คะที่เขาพูดพูดกัน
ที่อ้างๆกันก็มีตั้งแต่หลักหมื่นบาทสำหรับระดับอำเภอนะครับ แล้วก็อาจจะขยับเป็นหลักห้าหมื่นสำหรับระดับจังหวัด และถ้าไปถึงระดับประเทศได้เนี่ย อาจจะสูงถึงหลักแสนเลย
โห หลักแสน
ครับ บางแหล่งข่าวถึงกับประเมินว่า งบประมาณรวมๆของปฏิบัติการแบบนี้ทั้งระบบ อาจจะสูงถึง ห้าร้อยถึงแปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
ฮะห้าร้อยถึงแปดร้อยล้าน เยอะมากนะคะเนี่ย
ครับ เยอะมาก ซึ่ง DSI เขาก็กำลังพยายามตามรอยเรื่องเงินนี่แหละครับว่า
ค่ะ
มันมีการจ่ายจริงไหมจ่ายยังไง เป็นเงินสดหรือว่าโอนผ่านแบงก์
แล้วพอถึงวันเลือกตั้งจริง ๆ ล่ะคะ มีข้อกล่าวหาเรื่องวิธีการโหวตด้วยไหม
มีครับ มีการอ้างถึงการใช้โพย หรือคำสั่งเลยนะว่าจะต้องลงคะแนนให้ใครบ้าง ทั้งการสั่งให้เลือกคนในกลุ่มตัวเองที่จัดตั้งกันมา และที่สำคัญคือการสั่งให้เลือกไขว้ไปให้กลุ่มอื่นตามที่กำหนดไว้ เพื่อปั้นคะแนนให้คนที่ล็อกเป้าไว้ หรือบางทีก็อาจจะโหวตเพื่อสกัดคู่แข่งคนสำคัญไม่ให้เข้ารอบต่อไปก็มี
มีการสกัดกันด้วย
ครับ ตามข้อกล่าวหานะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลเรื่องการนัดรวมตัวกัน ก่อนวันเลือกด้วยนะ ในสถานที่เฉพาะ อย่างเช่นมีการเอ่ยชื่อรีสอร์ทหรือโรงแรมบางแห่งออกมาในข่าว ว่าอาจจะใช้เป็นที่นัดซักซ้อม หรือรับคำสั่งกัน
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วมีเรื่องการทำลายหลักฐานด้วยเหรอคะ
มีการอ้างแบบนั้นครับว่าพอเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีการเอาพวกโพยหรือเอกสารสั่งการต่างๆเนี่ยมาเผาทิ้งเลย
เผาทิ้งเลย
ครับ เพื่อไม่ให้มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันก็จะทำให้การหาพยานวัตถุมายืนยันมันยากขึ้นไปอีก
ฟังดูแล้วมันเป็นระบบระเบียบซับซ้อนมากเลยนะคะ อย่างที่คุณบอกตอนแรกเลย มันยิ่งดูเข้าเขาข้อหาอั้งยี่ที่ DSI กำลังสอบอยู่เลย
ถูกต้องครับ ลักษณะการทำงานที่มันดูมีการวางแผน มีการแบ่งหน้าที่ชัดเจน จัดหาคน จัดการเรื่องเงิน มีการสั่งการเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเข้าองค์ประกอบของความผิดฐานอ้างยี่ หรือการเป็นองค์กรอาชญากรรมตามกฎหมายไทยเลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อหาที่ร้ายแรงมาก
แกะรอยเรื่องที่มันดูซับซ้อนขนาดนี้ นอกเหนือจากไปนั่งสอบปากคำพยานทีละคน
นอกเหนือจากสอบปากคำซึ่งก็เจอปัญหาอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ย DSI เขาก็ใช้เทคนิคการสืบสวนสมัยใหม่อื่นๆด้วยนะครับ ตามที่ข่าวออกมา อย่างเช่น การไปไล่ตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินย้อนหลังของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พันสองร้อย กว่ารายนั่นแหละ
ตรวจสอบบัญชี
ครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของทั้งผู้สมัคร แล้วก็คนที่อาจจะเกี่ยวข้อง ซึ่งมีรายงานว่าอาจจะต้องดูข้อมูลโทรศัพท์ถึง สองหมื่น เลขหมายเลยนะ
สองหมื่น เบอร์
ครับ เพื่อจะดูว่าใครติดต่อกับใคร เชื่อมโยงกันยังไงบ้าง แล้วก็ยังมีการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมด้วย
เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์อะไรคะ
อาจจะช่วยดูพฤติกรรมการลงคะแนนในวันเลือกระดับประเทศนะครับว่ามีรูปแบบอะไรที่มันผิดปกติหรือส่อไปในทางจัดตั้งหรือเปล่า แล้วก็มีข่าวด้วยว่า DSI ถึงกับไปจำลองสถานการณ์วันคัดเลือกสวที่ Impact Arena เมืองทองธานีเลยนะ
จำลองสถานการณ์เลยเหรอคะ
ครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกับคำให้การหรือข้อมูลอื่นๆที่ได้มาว่ามันสอดคล้องกันไหม
โอ้โห ทำกันขนาดนี้เลย ทีเนี้ยมันก็มีประเด็นที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ คือเรื่องมิติทางการเมือง เพราะว่าแหล่งข่าวหลาย ๆ ที่เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับกลุ่มการเมืองบางกลุ่มค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะที่พูดถึงสวสีน้ำเงิน แล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากในบทวิเคราะห์ หรือรายการความเห็นทางการเมืองต่างๆ มีการใช้คำว่าสวสีน้ำเงิน แล้วก็มักจะเชื่อมโยงไปว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับค่ายสีน้ำเงิน หรือพรรคภูมิใจไทย บางแหล่งข่าวอย่างเช่นในสนธิทอล์กหรือมติชนทีวีเนี่ยถึงกับระบุชื่อบุคคลสำคัญทางการเมืองบางคนเลย เช่นคุณเนวินชิดชอบ หรือคุณอนุทินชาญวีรกูล ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลัง
มีการระบุชื่อเลย
ครับ ตามข้อมูลที่สื่อเหล่านั้นนำเสนอนะครับ นอกจากนั้นยังมีการอ้างอิงข้อมูลจาก DSI เองด้วย ตามที่สื่อรายงานออกมา ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์เบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้สมัครสวกลุ่มที่กำลังถูกจับตาอยู่ มีการติดต่อกับสสของพรรคภูมิใจไทยในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ค่ะ ตรงนี้ต้องขอย้ำกับผู้ฟังอีกทีนะคะว่า ข้อมูลเกี่ยวกับการเชื่อมโยงทางการเมืองต่างๆ ที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นการนำเสนอสิ่งที่ปรากฏอยู่ในแหล่งข่าว ในบทวิเคราะห์ที่เราเอามาพิจารณากันนะคะ ไม่ใช่ข้อสรุปหรือความเห็นของทางรายการแต่อย่างใด เราแค่ทำหน้าที่รวบรวมแล้วก็เล่าให้ฟังตามที่ข้อมูลมันมีอยู่นะคะ
ครับ การวางตัวเป็นกลางและอ้างอิงแหล่งข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมากครับ แต่ถ้าเราจะลองวิเคราะห์ต่อตามที่แหล่งข่าวเขาตั้งข้อสังเกตกันนะครับ ว่าอะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังทำไมถึงอาจจะต้องทุ่มเททรัพยากรมหาศาล เพื่อจัดตั้งสวถ้าข้อกล่าวหามันเป็นจริงอะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาจะมองไปที่เรื่องอำนาจแฝงของวุฒิสภาครับ
อำนาจแฝงหมายถึงอะไรคะ ไม่ใช่แค่เรื่องโหวตกฎหมายหรอคะ
มากกว่านั้นครับ คืออำนาจในการให้ความเห็นชอบแต่งตั้งบุคคล เข้าไปนั่งในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งองค์กรเหล่านี้มันสำคัญมากๆ ในการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจรัฐบาลหรือสภาผู้แทน
เช่นองค์กรไหนบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ปปช คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กกต คณะกรรมการการเลือกตั้ง และก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ การที่กลุ่มการเมืองไหนสามารถคุมเสียงข้างมากในวุฒิสภาได้เนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงความสามารถในการเลือกคนหรือสกัดคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในองค์กรอิสระเหล่านี้ได้ ซึ่งหลายคนก็มองว่ามันเหมือนเป็นการควบคุมกติกา แล้วก็ผู้คุมกฎทางการเมืองในระยะยาวเลยทีเดียว
ฟังดูแล้วเดิมพันมันสูงมากจริง ๆ นะคะ และมันก็อาจจะโยงไปถึงความกังวลที่สวบางท่านเคยแสดงออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับ มีข่าวที่รายงานความเห็นของสวนันทนา นันทวโรภาสที่ท่านแสดงความกังวลออกมา ว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนรัฐบาลในอนาคต แล้วพรรคการเมืองที่ถูกเชื่อมโยงกับเรื่องนี้เนี่ยได้เข้ามาคุมกระทรวงยุติธรรม ซึ่ง DSI สังกัดอยู่ หรือได้คุมกระทรวงมหาดไทยที่มีกลไกในต่างจังหวัดเนี่ยมันอาจจะมีความพยายามเข้ามาแทรกแซงการทำงานของ DSI ในคดีนี้ได้
อ๋อ อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ ก็จะถูกมองไปในทำนองนั้นได้ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันก็จะยิ่งทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมเข้าไปอีก
ค่ะ แล้วทิศทางข้างหน้าล่ะคะ จะเป็นยังไงต่อไป DSI จะสรุปสำนวนได้ทันตามเป้าที่วางไว้ไหมคะ แล้วผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงได้บ้าง
ทาง DSI ก็ยืนยันนะครับว่าจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดตามพยานหลักฐานที่มี โดยเป้าเดิมก็คือภายในสิ้นเดือนกันยายนปี หกแปด ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะทำได้จริงไหม และสำนวนที่ออกมาจะเป็นยังไง นอกจากนั้นยังมีข้อมูลด้วยว่า DSI เขาส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมเป็นอนุกรรมการสอบสวนของทางกกตด้วยนะครับ
อ๋อ ไปร่วมกับกกตด้วย
ครับ นั่นก็อาจจะหมายความว่าข้อมูลที่ DSI หามาได้เนี่ย ก็อาจจะถูกเอาไปใช้ประกอบการพิจารณาของกกตในการวินิจฉัยเรื่องความสุจริตของการเลือกสวด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ใช้ข้อมูลร่วมกันได้ แล้วถ้า ถ้าสมมตินะคะว่าข้อกล่าวหาต่างๆ นานาเหล่านี้ มันมีมูลความจริง แล้ว DSI มีหลักฐานแน่นหนาพอจนนำไปสู่การดำเนินคดีได้จริง ๆ ผลกระทบมันจะแรงขนาดไหนคะ
โอ้โห ผมว่าผลกระทบมันเป็นลูกโซ่ แล้วก็เกิดขึ้นได้หลายระดับมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่ระดับตัวบุคคลเลย คือคนที่เกี่ยวข้อง ก็อาจจะถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาอั้งยี่ ฟอกเงิน ซึ่งโทษจำคุกก็หนักอยู่แล้ว ระดับตำแหน่งสว ถ้ากกตหรือไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งมันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมจริง สวที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องพ้นจากตำแหน่งไป
หลุดจากตำแหน่งสวเลย
ครับ มีความเป็นไปได้แล้วก็ระดับภาพรวมทางการเมือง ความน่าเชื่อถือของวุฒิสภาทั้งสถาบัน ก็จะถูกกระทบอย่างแรง อาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเมืองโดยรวมด้วย แล้วที่ไปไกลที่สุดเลยนะ ก็คืออาจจะมีการนำไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอให้ยุบพรรคการเมือง ที่มีหลักฐานชัดเจนว่ารู้เห็น หรือให้การสนับสนุนการกระทำผิดนั้น
ถึงขั้นยุบพรรคได้เลยอ่ะ
ๆ ครับ ก็มีกระแสข่าวว่าเริ่มมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันบ้างแล้วเหมือนกัน
โห เป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบหลายมิติมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับคนฟังทั่วๆไปอย่างเราๆท่านๆเนี่ยทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องสนใจตามติดอย่างใกล้ชิดคะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง การแย่งตำแหน่งกันของนักการเมืองอย่างเดียวนะครับ แต่มันกระทบกับหลักการพื้นฐานสำคัญของสังคมเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตในกระบวนการทางการเมือง เรื่องหลักนิติธรรมที่ว่าทุกคนควรจะอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันอย่างเท่าเทียมกัน เรื่องความเป็นธรรมในการแข่งขัน หรือแม้กระทั่งคุณภาพของการบริหารประเทศ ผ่านกลไกต่างๆ ที่สวเขามีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะองค์กรอิสระที่คอยตรวจสอบอำนาจรัฐ การที่เราปล่อยให้กระบวนการที่มันสำคัญขนาดนี้ถูกบิดเบือนไปได้เนี่ย มันก็ย่อมส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่น แล้วก็ทิศทางของประเทศในระยะยาวแน่นอนครับ
สรุปได้ว่าการสอบสวนของ DSI ครั้งนี้ มันเหมือนเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การหาคนผิดมารับโทษ แต่เป็นการปกป้องความน่าเชื่อถือของกระบวนการประชาธิปไตยที่สำคัญมากๆ ซึ่งผลจะออกมาเป็นยังไงก็คงจะส่งผลกระทบไปในวงกว้างแน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็ก่อนจะจบกันไปวันนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดไว้นิดนึงครับ คือนอกเหนือจากเรื่องความผิดของคน หรือของกลุ่มการเมืองที่อาจจะเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย การที่ข้อกล่าวหาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ต้องมาสอบสวนกันใหญ่โตขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับจุดอ่อนหรือช่องโหว่ในตัวระบบการคัดเลือกสวแบบปัจจุบันนี้เองหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงตัวดีไซน์ของระบบเอง
ครับ มันมีปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรซ่อนอยู่ไหม ที่ทำให้การจัดตั้งหรือฮั้วกันแบบนี้มันทำได้ง่าย หรืออย่างน้อยก็ถูกกล่าวหาว่าทำได้ง่าย จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องช่วยกันขบคิดกันต่อไป เพื่อหาทางป้องกันไม่ให้ปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต ไม่ใช่แค่คอยตามแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุอย่างเดียวนะครับ